ไปร่วมรำที่อำเภอ เป็นสามสิบ สามสิบกว่าคนนะครับ <laughs> ชุดนางรำของหมู่สี่เยอะที่สุดนะครับในในอำเภอเขาฉกรรจ์ของเรา เจ็ดสิบเอ็ดหมู่บ้าน มีหมู่สี่ของเราเนี่ยครับเป็นที่น่าภาคภูมิใจซึ่งส่งนางรำรำเยอะที่สุดสามสิบสองคนด้วยกัน อ่ะ ทาง ดนตรีนะครับ
โอ้ยอายเอ้ย สาวบ่ลำคือน้องมีไม้ปองแต่คุณพี่ บ่าวผู้ดี ของน้องนี่เอ้ย เฮ็ดจังไดน้อพี่สิได้พัวดอกซ้อนไปตอนอีแม่นางต่างลางยามยางหน่วยนาย น้องอยากจุงแขนอายไปซ้อนซ้อนเสือเบิ่งเด้เด้ ละแม่นได้อายผู้เท ละแม่นได้อายผู้เทถึงไผสิเลกะสิบ่ซากะจังว่าหิว ง่อยงาบักตุ่มกะง่อยต้อง แต่ง นิ้วตองตองละแกนอยู่แปะปลายอยู่ตองตองละแกนอยู่แปะปลายลมพัดสีไปน้อยนายพัดไปไว้ตองอยู่ ตองอยู่ ตองอยู่ ว่านั่นเด้อว่านั่นเด้อละเจ้าผู้แพงสีสิวแพงสีซอยนางอยากลวงผู้สายน้อยสายแน่ละเจ้าผู้แก่เป็นแหวนเป็นแหวนเป็นแหวนสันแล้วพี่ชายเอ๋ยแม่นได้รวมให้เป็นผู้แสนสื่อในบุญทวีแสนสื่อในบุญทวีความเท่ๆเจ้ากี่มีลาสีสไลด์เอ๋ย หวานใจ อายใครเอ๋ยเป็นแฟนของพี่ แม้นว่ายังไม่มีน้องนี่ขอจองจะขัดคงไม่เอ่ยสองเราตั้งพึ่งเห็นกันมาเชื่อมสัมพันธ์กันจะดีไหมเอ่ยยุคให้ติดอย่าเก๊กอยู่เลยหมัวเสยเตยเวยเดี๋ยวไผเขาเตยไปซ้อน อยู่ต้องตอละแคนอยู่แปะปลายอยู่ต้องตอละแคนอยู่แปะปลายนางก็นอนผู้เดียวได้บ่มีไผโสดไผโสดไผโสด ว่า นั่นเด้อว่านั่นเด้อละนางอยากยาสวนมอนสวนมอนว่าติดที่สวนมอนสวนมอนของอายจากว่า จากว่า จากว่าแต่เหลือที่มังเอ่ยเจ้าผู้ปัวดอกตางส่วนนอละแน่ตัวแม่ส่วนนอละแน่ตัวแม่ละยังแกนางแน่พอสีแพ้เลยใส่เกีย หวานใจเอ่ยใครเอ่ยเป็นแฟนของพี่ แม้นว่ายังไม่มีน้องนี่ก็จ้องจะผัดคงไม่เอ่ยสองเราตั้งพุ่งเห็นกันมาเชื่อมสัมพันธ์กันจะดีไหมเอ่ยจุกให้เด็กอย่าเก๊กอยู่เลยมัวเสยเตยเวยเดี๋ยวใครเขาเตยไปซ่อน อยู่ต้องตอละแคนอยู่แปะปลายอยู่ต้องตอละแคนอยู่แปะปลายนางก็นอนผู้เดียวได้บ่มีไผโสดไผโสดไผโสด ว่า นั่นเด้อว่านั่นเด้อละนางอยากยาสวนมอนสวนมอนว่าติดที่สวนมอนสวนมอนของอายจากว่า จากว่า จากว่าแต่เหลือที่มังเอ่ยเจ้าผู้ปัวดอกตางส่วนนอละแน่ตัวแม่ส่วนนอละแน่ตัวแม่ละยังแกนางแน่พอสีแพ้เลยใส่เกีย
มาร่วมสนุกด้วยกันได้เลยนะครับสำหรับนางรำชุดนี้นะครับ